เหมือนหน้ากากแมวเหมียวอะ แกงคนใส่อะชุดเนี้ย ดีไซน์เนี้ยคือใช่เลยชอบแต่หน้ากากเท่มาก ตัวนี้หน้ากากแบบดีอะ ฉันพูดอะฉันจะโดนถล่มปะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ อยู่กับ SKY อีกแล้ว SKY คนเดิมเพิ่มเติมหน้าม้าแตกนะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
โอเค ก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงตัวพระเอกไปแล้วเนาะสำหรับคลิปเนี้ยก็เลยจะชวนมาทำตัวพระรองบ้าง เนาะเพราะว่ามีคนเขา request มาเหมือนกันว่าอยากจะให้ให้คะแนนตัวพระรอง
อืม
อ่าวันนี้ก็เลยชวนมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้มาให้คะแนนตัวพระรอง ตั้งแต่ยุคเฮเซถึงยุคเรวะเลย ยี่สิบหก ตัวเหมือนเดิม
โอเค งั้นเรามาเปิดคลิปกันเลยนะคะ
พร้อมยัง
กับวันนี้นะคะ ให้คะแนนดีไซน์ มาสไรเดอร์ พระรองนะคะ ตั้งแต่ยุคเฮเซถึงยุคเรวะนั่นเองนะคะ กับ ยี่สิบหก ตัวละครเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือวันนี้เราเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะ ถ้างั้นพอแล้วไปดูกันเลย <laughs> ปอลอเหมือนเดิมนะ ไม่เคยดูมาก่อนนะคะ เพราะงั้นนี่เป็นครั้งแรกนะคะที่กายเห็นดีไซน์ของ Mask Rider ทั้ง ยี่สิบหก ตัวนะคะ เพราะงั้น อย่าว่ากันเลยนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เฮ้ย อันนี้คือแปลงร่างแล้วเหรอ
ชื่อว่าคุณอีจิโจ อ่า คือคุณอีจิโจเนี่ยแปลงร่างไม่ได้
อ๋อ ก็คือเป็น
อ่า
เป็นแบบพระรองในเรื่องเฉ
ใช
ยๆ แต่ว่าไม่ได้แบบใส่ชุดเกราะเหมือนคนอื่นเขาอ่ะ
่ ใช่
โอเค
อ่า แปลงร่างไม่ได้ แต่เขาคือตำรวจที่อยู่เคียงข้างคูกะ ตั้งแต่ต้นเรื่องยันยันตอนสุดท้ายเลย
อืม
ถึงเขาจะแปลงร่างไม่ได้อะคือคือคิดว่าเป็นพระรองที่น่าจดจำคนหนึ่งเลยสำหรับสำหรับสำหรับเรา
โอเค
แล้วก็เลยอยากจะยกคุณอีโจขึ้นมาเป็นหนึ่งในพระรองด้วย เพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนลืมเหมือนกัน ให้คะแนนคุณอีโจหน่อย
ด้วยความที่เขาแบบใส่ชุดธรรมดา มันไม่ใช่ชุดเกราะ ก็ไม่รู้จะแบบให้แบบดีไซน์อะไร จะบอกว่าให้ดีไซน์ชุดสูทมันก็ไม่ไม่ถูกต้องนึกออกไหม มันก็จะไม่แฟร์กับตัวอื่นที่ใส่ชุดใช่ปะ เพราะงั้นอะเราถือว่าเอาเขาเป็นเป็นแบบว่ามาตรฐานละกัน เพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะ แต่ก็ไม่ได้แบบใส่ชุดแบบธรรมดาเนาะ ยังมีความเป็นแบบชุดแบบสูทอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบคู่หู partner กับคูกะใช่ไหมอ่ะแล้วก็ให้คุณอิจิโจที่ห้าทับสิบแล้วกันค่ะ โอเค ไปตัวต่อไปกันเลย Mask Rider จี ที นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Akito นั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้เนี่ย ส่วนตัวเรามีความรู้สึกว่ามันคล้ายคูกะมากๆเลยอะ มันมีความแบบเหมือนคูกะมาก แต่ว่าตรงแมสมันอะสวยอะแบบมันมีเหมือนความแบบมงกุฎอะเป็นสามแง่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสีมัน สีมันก็ก็เข้าใจแหละแบบว่าขายขายแบบว่าเด็กผู้ชายเนาะแบบสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีความรู้สึกว่าแบบด้วยความที่แบบดีไซน์มันมันดูเก่าอ่ะ อืมก็เลยให้ที่ สี่ทับสิบละกันค่ะ ขอโทษแฟนๆด้วยนะ ผีช่องแอร์มาอีกแล้วว่า ผีช่องแอร์ถ้าเกิดว่า ริวคิเป็นผีช่องแอร์ภาคหนึ่งอ่ะตัวนี้ก็จะเป็นผีช่องแอร์ภาคสอง แต่อยู่ในเรื่องเดียวกันใช่ปะ
ใช่
เออเข้าใจได้เข้าใจได้ แต่ว่าริวคิจะเป็นสีแดงเนาะตัวนี้จะเป็นออกสีแบบกลมมาท่าอะไรแบบเนี้ยอืม และตัวที่สามนะคะก็คือ Mask Rider
ไนท์
Night นะคะจากเรื่อง Mask Rider ริวคิแต่ว่าหน้ากากสวยกว่าริวคิเราว่าหน้ากากตัวนี้สวยกว่าริวคิ ก็ ตัวนี้ให้ หน้ากากมันสวยอะให้ห้าทับสิบแล้วกัน ไปค่ะ ตัวต่อไปเลย Mask Rider ไคสะนะคะจากเรื่อง
มาสไรเดอร์ไฟครับ
Mask Rider Fight นะคะเอ่อ มีความคู่สีเล่นกับกับตัวตัวพระเอกเนาะแต่ว่าตรงบนตัว เหมือน เส้นจราจรอะ
นะ
เส้นทึบเส้นป่าที่อยู่กลางถนนน่ะ เส้นมันเด่นมากเลยอะ แต่แบบดีไซน์เรา เรารู้สึกมันแอบธรรมดาไปหน่อยอะตัวนี้ให้ที่สี่ทับสิบแล้วกันค่ะ ไปตัวต่อไปกันเลยขอโทษแฟนคลับด้วยนะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Mask Rider Garen นะคะจากเรื่อง Mask Rider Blade นะคะเหมือนหน้ากากแมวเหมียวอะ หน้ากากแมวเหมียวอะเราก็เลยแบบแอบแอบงงว่าว่ามันมัน มันยังไง relate กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อ่า
หน้ากากเหมียวมันอะน่ารักดีนะคะมีความแบบสวยตัวนี้ให้ห้าทับสิบแล้วกันค่ะ ไปตัวต่อไปกันเลยไปตัวต่อไปเลยตัวต่อไปนะคะก็คือ Mask Rider Ibuki นะคะจาก Mask Rider Hibiki นั่นเองนะคะเอ่อจำได้ว่า Hibiki เราบอกว่าเหมือนนายเงือกใช่ปะแต่ว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเหมือนเหมือนพระราชาในเรื่องอควาแมนอะเพราะว่าเขามีแบบมีมงด้วยปะ บนหัวเออข้างข้างบนน่ะดีไซน์ตรงตรงบนหัวมันแอบแอบสวยแอบสวยแล้วก็มีแบบเป็นคลื่นคลื่น ก็ดูดูดูดีนะตัวนี้ดูดีนะ เราชอบมากกว่าฮิบิกิอีกตัวเนี้ย แต่จำไม่ได้ว่าให้ฮิบิกิไปเท่าไหร่แต่ว่าตัวนี้ให้ที่ ห้าทับสิบละกันเขาใส่ถุงมือยางด้วยอะถุงมือที่เหมือนแม่ใช้ล้างจานอะ
ฮิบิกิก็ใส่นะแต่ใส่สีแดง
อ๋อ โอเคแต่ถุงมือยางอันนี้เด่นมากกว่าเพราะว่าสีมันเหมือนร้านยี่สิบบาทเลยอย่างเงี้ยเวลาแม่ใช้ไปล้างจานเนี่ยถุงมือสีเนี้ยคือยอดนิยมมาก ไปค่ะตัวต่อไปกันเลย มาสไรเดอร์กาแท็กนะคะ จากเรื่อง Mask Rider คาบุโตะนั่นเองนะคะคาบุโตะเนี่ยจำได้ว่านางเป็นด้วงใช่ไหมเออ แต่ว่าตัวเนี้ย คืออะไรอ่ะเขาเขาควายเหรอ
เป็นด้วงเหมือนกัน ด้วงครีมไง
อ๋อด้วงครีมด้วงครีม ดูตอนแรกเหมือนเขาควายเลยอะขอขอโทษแฟนคลับด้วยนะคะ อ๋อ แต่ดูไม่ออกนะ แต่ว่าคาบูโตะดูออกเลยว่าว่าเป็นด้วง เพราะว่ามันดีไซน์มันชัดเลยเนาะ มีความแบบเป็นแง่งแต่นี้เป็นด้วงครีมเนาะ แล้วภาพที่เขาเอามา แกพื้นหลังมาสีดำมาฉันนึกว่าเขาควายแก เออแต่เขาชอบทำคู่สีตัดกันเนาะ พอตัวเอกเป็นสีแดงปุ๊บอะตัวรองมันจะเป็นสีน้ำเงิน เออ อะไรแบบเนี้ย มีความเล่นเล่นสีแบบแดงน้ำเงินเป็นฝ่ายกันแบบ versus กันอะไรอย่างเงี้ย เออ ตัวนี้ก็ ยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ให้ห้าทับสิบละกันค่ะ เรามีความรู้สึกว่าพระเอกมันมีความแดกซีนเกินอะพระรองเหมือนโดน nerf เกินอะ
อืม
เราไม่ได้กดคะแนนแต่ว่าเราให้จากดีไซน์ที่มัน relate กันกับกับตัวเอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยคะแนนมาอาจจะออกมาประมาณ rate เนี้ยต้องขอโทษแฟนคลับด้วยนะคะ Mask Rider Zero Knot นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Den-O นั่นเอง ตัวเนี้ยมีความแบบสีเขียวแล้วก็หน้ากากมีความแปลกๆอะ แกถ้าเกิดว่าฉันพูดอะฉันจะโดนถล่มปะ หน้ากากแอมเหมือนแมลงสาบเลยอะเหมือนปีเตอร์เลยอะ <laughs> ขอโทษแฟนคลับด้วยนะคะ แต่ว่าเนี้ยคือความคิดเห็นของของกายนะมันมีความรู้สึกว่ามันมันมันเหมือนอย่างนั้นเลยอะ พระรองนี่คือโดน nerf เรื่องดีไซน์มากเลยนะ ตอนนี้กำลังตั้งตั้งหน้าตั้งตารอพระรองที่แบบโดดเด่นอยู่ ตัวเนี้ยแอบไม่ชอบอะให้สี่ทับสิบละกันค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Mask Rider Ixa จากเรื่อง Mask Rider Kiba โอเค ตัวเนี้ยสวยนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่เห็นว่าบอกตรงๆว่าเด่นกว่าพระเอกอะ เพราะว่าชุดมันเป็นสีขาวอะ แล้วมีความแบบว่าหน้ากากอะมีความเหมือนแบบ อุลตร้าแมนอะ เออ ตัวเนี้ยสวย ตัวเนี้ยสวย ตัวเนี้ยให้ หกจุดห้าทับสิบค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ Mask Rider ดี เอ็น นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Decade นั่นเองนะคะ เอ่อ ตัวนี้เนี่ย <laughs> บอกก่อนว่า Decade อะสีมันสวย สีมันสวยมาก แต่ว่าตัวเนี้ย ตรงบ่ามันแอบเหมือนไอเนี่ย เวลาเราไปห้างแล้วเขาจะมี รถของ Hot Toy วิ่งแข่งกันอะรางรถวิ่งแข่งอะ มันมันเหมือนอะ ตัวนี้ให้ ห้าทับสิบละกัน โอเคค่ะ ไปตัวต่อไปกันเลย Mask Rider Accel นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Double นั่นเองนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่าเอ่อ Double อ่ะ เราชอบคู่สีมาก เพราะมันเป็นแบบเขียวดำใช่ปะแล้วแบบมันมันสวยอ่ะ แต่ว่าตัวเนี้ย สีมันแบบตะโกนแบบพ่อแม่รังแกฉันมากเลยอะเวลาถ้าสมมติมันสู้กับกีกี้อะก็คือกีกี้เป็นสีดำใช่ปะแต่ตัวเนี้ยมันเป็นแบบสีแดงแบบทั้งตัวเลยแล้วแบบแดงเรียบๆอะมันเหมือน feel แบบว่า เวลาสู้กันก็คือตะโกนว่า อยู่นี่ อยู่นี่อย่างเงี้ยเข้าใจปะ มันตะโกนมากเลยชุดมันมีความแบบตะโกนว่าฉันอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเรียบไปนิดนึงอะให้ห้าทับสิบละกันค่ะ Mask Rider Bird นะคะจากเรื่อง Mask Rider Oat นะคะ ก็ ต้องบอกก่อนว่าเหมือนทุกคนน่ะเหมือนทีมดีไซน์อะไปมุงที่ Mask Rider Oat อะเพราะว่า Oat นี่คือแบบว่าตรงหน้าอกอะมันมีความแบบว่าเป็น เป็นแบบลายจีนใช่ไหมมันเป็นแบบลายจีนอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นงั้นปุ๊บอะแล้วแล้วเหมือนเหมือนเหมือนถ้าถ้าเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆคือเหมือนแบบว่าตัวโอ๊ตอะก็คือแบบสักลายมังกรอะไรเงี้ยลายเสืออะไรมังกรอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวเนี้ยหมึกหมึกสักช่างหมด ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้ มันมีความแบบเรียบๆแปลกๆแล้วก็ไม่โดดเด่นตัวนี้เราให้ที่สี่ทับสิบแล้วกันค่ะเพราะมันเรียบเกินถ้าเทียบกับตัวเอกนะอืมว้าว
มาสไรเดอร์เม
Mask Rider Meteor นะคะจากเรื่อง Mask Rider Fourze นั่นเองนะคะตัวเนี้ยบอกก่อนเลยว่าเป็นตัวแรกของพระรองที่รู้สึกว่าว้าวมากเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอะดีไซน์อะมันมีความเป็นชุดดำแต่ว่ารอบๆมันเป็นเหมือนแบบสุริยะจักรวาลน่ะเป็นดวงดาวเป็นอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบ relate กับตัวพระเอกนะพระเอกมันจะเป็นแบบจรวดใช่ไหมโฟรเซ่แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีความเป็นแบบ เป็นอวกาศนะเออชุดมันสวยแล้วก็บนหัวมันมีความแบบเหมือนอุกกาบาตอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าว่ามันมันคือแบบตัวอะไรแต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นแบบ feel แบบ อุกกาบาตดาวตกอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะหัวมันมีความแบบ
อ่า เป็นดาวตก
อ่า
อ่าเป็นดาวตก
อันนี้ดูออกอ่ะสวยสวยเลยอ่ะตัวเนี้ยให้ ให้แปดทับสิบเลย ให้แปดทับสิบเลยค่ะไปตัวต่อไปกันเลย Mask Rider Beast นะคะจากเรื่อง Mask Rider Wizard นะคะหน้ากากมันเป็นแบบสิงโตปะ แอบตลกอ่ะเอาจริงๆปะครั้งแรกที่เห็น Mask Rider Beast อะฉันนึกว่าชิงร้อยชิงล้านแก ตึ๊ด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 อะไรเนี่ยแล้วเดี๋ยวคนอยู่ในคลิปก็จะบอกว่าพี่หนูเกิดไม่ทันทุกคนไปดูชิงร้อยชิงล้านนะคะมันเหมือนเวทีชิงร้อยชิงล้านเลยแก มันมีความลิเก เข้าใจปะ ตัวนี้ให้ให้ห้าทับสิบละกันค่ะ เพราะว่าวิสาดมันมันมันสวยอะเข้าใจปะแต่มัน relate กับพระรองยังไงฉันงงมาก โอเค ไปตัวต่อไปกันเลย Mask Rider Baron นะคะ จากเรื่อง Mask Rider ไกมุ ต้องบอกก่อนว่า อันนี้มันมันคือผลไม้อะไรอะไกมุมันคือส้มที่เป็นแบบ relate กับซามูไร เพราะหัวมันแบบมันสวยมันเป็นดาบมันนู่นนั่นแต่เนี้ยดูไม่ออกอะ
จริงๆอันเนี้ยมันก็มาจากกล้วยแล้วก็ซามูไรเหมือนกันทั้งเรื่องของไก่มูเนี่ยมาจากผลไม้และซามูไร
อ่าเป็น อ๋อโอเค แต่ดูไม่ออกเลยว่ากล้วยแบบแรกฉันนึกว่าทุเรียน แบบทุเรียนบาดเลือดออกเลยเป็นสีแดงอะไรเงี้ยเนี่ยจินตนาการไงมันมันเหมือนเข้าใจป้ามันเป็น
มันไม่มีหนามนะ
มันเป็นเหลืองที่ไม่ใช่เหลือง มันเป็นถ้ามีเขียวนีออน อันนี้คือเหลืองนีออนเหลืองแบบปากกาไฮไลท์อ่ะ เข้าใจป้ามัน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 กล้วยยังไงฉันงง อันนี้คือแบบ เจ้าพ่อกล้วย แล้วตอนแรกนึกว่าทุเรียนเพราะอะไรไม่รู้ว่าเป็นแบบเกาะทุเรียนแล้วก็โดนทุเรียนบาดเลือดออกเลยเป็นสีแดงอะไรเงี้ย แอบงงอยู่ว่ามันกล้วยยังไงแต่ว่าความเวอร์ความเวอร์อะเจ็ดทับสิบตัวเนี้ยอะ ก็ได้อยู่ <laughs> ตัวต่อไปกันเลยค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือ Mask Rider Mask นะคะ ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมมาจากเรื่อง Mask Rider Drive นะคะ แต่เอาจริงๆ อันนี้เป็นเป็นยางใช่ไหมที่อยู่บนเนี่ย แต่คืออยากจะบอกก่อนว่าพระรองของเรื่องนี้ควรจะเป็น Mask Rider ตัวนั้นอะที่เป็นสีเหลืองๆอะ
ไคสะ
ไคสะเพราะว่าชุดเหมือนเกาะกลางถนนนะเส้นเส้นทึบเส้นป่าเวลาเราสอบจราจรนะเข้าใจปะเพราะ drive มันคือรถใช่ไหมมันก็จะมาคู่กันรถต้องคู่กับอะไร
มันรวมได้คะแนน
ถนนทุกคนแล้วไคสาเหมือนถนนมาก ตัวนี้ให้ หกทับสิบละกันค่ะ อืม ไปตัวต่อไปเลย Mask Rider Spectre นะคะ จาก Mask Rider Ghost นะคะ เอ่อ <laughs> ต้องต้องพูดก่อนว่าคนใส่จ้ำม่ำหรือว่าชุดมันทำให้คนใส่จ้ำม่ำขึ้นคำเตือนก่อนนะ description นะคะว่าเราไม่ได้บูลลี่แต่อย่างใด แต่ว่าเหมือน Mask Rider กินเยอะอะค่ะ แล้วแล้วก็ ออกบวมที่ชุดอะไรอย่างเงี้ยปัญหาน่าเป็นที่คนใส่
คนที่ใส่
ไม่น่าจะใช่ที่ชุดเท่าไหร่ เพราะว่าโกดอะ ก็ไม่ได้ดูโกดยังดูเป็นหุ่นล่ำแต่อันเนี้ยดูเป็นคนเจ้าเนื้อเนื้อออกมาเป็นคนจ้ำม่ำหุ่นคนใส่อะน่าจะเป็นมาสไรเดอร์ปัจจุบันที่มันท้องร้องบ่อยๆอันนั้นน่าน่าจะเหมาะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย หน้ากากมันสวยนะ แต่ว่า แกงคนใส่อะชุดเนี้ย
จำมา
ให้ห้าทับสิบละกันดูเหมือนมาสไรเดอร์ที่ไม่ออกกำลังกายอะเหมือนตำรวจที่แบบเป็นจ่าแล้วเวลาจับผู้ร้ายจะทำยังไงอะเข้าใจปะขอโทษด้วยนะคะ เราไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าเราเราพูดแกล้งอะไร ไปดูตัวต่อไปกันเลย Mask Rider Brave นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Ex-Aid โอเค ตัวเนี้ย เราบอกเลยนะว่า ว้าว เพราะว่า ดีไซน์ช่วงล่างมันอะมันคือมาสไรเดอร์ที่ใส่กางเกงขาสั้นอะใส่กางเกงสามส่วนอะแล้วมันเท่มากเลยอะแก สวยอะแถมยังแบบใส่ sneaker แบบ ว้าว Adidas มาแบบ ไนกี้ตะโกนเวอร์อะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วแบบว่าแบรนด์รองเท้าต้องเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบเออแล้วก็สีอะ ต้องบอกก่อนว่าหน้ากากก็เท่ มีความหน้ากากเหมือนกันดั้มอะ หน้ากากเหมือนกันดั้มเลยอะ สวยอะตัวเนี้ย แปดจุดห้าทับสิบ แปดจุดห้าทับสิบเลย สวยชอบซื้อดีไซน์อ่ะมันไปพร้อมกันกับพระเอกนึกออกปะมันไม่มันไม่แกงกันน่ะ พระเอกอ่ะ สวยแล้วพระรองก็ต้องเป็นเหมือนจุดที่พระเอกไม่มีอะไรแบบเนี้ยแล้วเอาดีไซน์มา relate กันอันเนี้ยเลิศ ปังภาคเนี้ยรู้เลยว่าตั้งใจทำ ไปค่ะตัวต่อไปกันเลย และตัวนี้นะคะก็คือ Mask Rider Cross นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Build Build เนี่ยจำได้ว่ารอบที่แล้วเคยบอกว่าเป็นในตัวเช็ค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 เขย่าเขย่าแปลงร่างเป็นเป็นสีผสมกันอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่เป็นสีแดงน้ำเงิน
ตัวเนี้ย บิวอะสวยมาก แต่ตัวเนี้ย คู่สีตลกมากเลยอะเราไม่รู้ว่ามันจะสื่อถึงถึงตัวอะไร อันเนี้ยดูแล้วออกเป็นคำว่า beast มากกว่า แบบมันดูเป็นอสูรนะเข้าใจปะมีความแบบ ดีไซน์มันมีความความแบบว่าเป็นเป็นอสูรอะไรอย่างเงี้ย
พี่เขาเป็นมังกร
อ๋อมังกรแต่ดูไม่ออกเลยเขาเป็นมังกร มันดูไม่ออกเลยอะคือมังกรมาเป็นมาสไรเดอร์มันมันออกแบบได้สวยกว่านี้นึกออกปะ ตัวนี้แบบ ยิ่งพอพูดว่ามัน relate ถึงมังกรเรารู้สึกว่าแบบ มันทำไม่ถึงอะแกมันมันทำไม่ถึงแล้วบิวอะสวยมากบิวคือสวยแล้วพระรองก็คือ drop มากเลยอะ อืมให้เป็น สี่ทับสิบละกันค่ะตัวเนี้ยขอโทษแฟนคลับด้วยนะ ไปตัวต่อไปกันเลย Mask Rider Great
เกส
Gaze ที่มาจากเรื่อง Mask Rider จี โอ นะคะ ตัวเนี้ยถามว่าสวยไหม ก็สวยนะ แต่ว่าเหมือน มันมีความขาดขาดเกินเกินบางอย่างที่เรารู้สึกว่า มันมันยังได้มากกว่านี้หรอกปะแต่ว่าก็ก็ไม่ได้แย่ตัวนี้ให้เจ็ดทับสิบค่ะ ก็ก็คือสวยสวยอยู่ โอเค ไปตัวต่อไปเลย Mask Rider Vulcan นะคะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมจากเรื่อง Mask Rider
ซีโร่วัน
Zero One นะคะ ต้องบอกก่อนว่า Zero One เนี่ยคือสีที่แบบสวยมากด้วยความที่มันเป็นสีเขียวนีออนตัดดำเนาะพอเขียวนีออนตัดดำอ่ะมันก็คือแบบสวยอ่ะพอเป็นพระรองแอบงงๆการจับคู่สีแต่หน้ากากมันแปลกดีนะ หน้ากากมันมีความแบบ skeleton ที่แบบเป็นผมแบบเป็นไฟอ่ะ เออหน้ากากอ่ะสวย ส่วนคู่สีชุดเหมือนกันดั้มอันเนี้ยคู่สีชุดเหมือนกันดั้มเลย เราคิดว่าเด็กผู้ชายน่าจะชอบอันเนี้ย แต่เรามีความรู้สึกว่าแบบ มันก็สวยนะ แต่ว่ามันมีตัวอื่นที่สวยกว่านี้ ตัวนี้ให้ เจ็ดจุดห้าทับสิบแล้วกันค่ะ Mask Rider Blaze นะคะ ไม่แน่ใจออกเสียงถูกไหมจากเรื่อง Mask Rider Saber นะคะจำได้ว่าซื้อดีไซน์พระเอกมาเพราะว่าแบบพี่กระเทยชอบ มันเวอร์แกแขนมันเป็นแบบเหมือนมีแบบมังกรออกมานู่นนั่นอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือคือแขนปกติเนาะแต่ว่าจะเป็นตัวเหมือนรวมร่างอยู่บนตัวของมันแทน แต่หน้ากากเท่มาก ตัวนี้หน้ากากแบบดีอะหน้ากากดีเลยเท่เลยแล้วตรงกลางนี้มันคือตัวอะไร
สิงโตไง
อ๋อ สิงโตน้ำเงินเหรอ ก็สวยนะ ก็ก็ไม่ไม่ได้แย่นะคะ ตัวนี้ให้เจ็ดทับสิบค่ะ Mask Rider Evil นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Revice นะคะ Revice อ่ะ มันจะเป็นสีเหมือนสายไหมใช่ปะแต่ว่าคู่สีเป็นคู่สีที่แปลกนะ เพราะมันเป็นสีเขาเรียกว่า Baby Blue เป็นสีที่เป็น Baby Blue แล้วก็ผสมกับนี้ แล้วก็มีความไล่โทนแบบว่าจากแบบ dark ไป bright อะไรอย่างเงี้ยมัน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 สวยอะเออมันมีความแบบ มีความแปลก มีความแบบอะไรดี แต่ว่าแค่มันไม่ relate กับตัวพระเอกเฉยๆสีอะตัวเนี้ยสวยอะคู่สีสวยดีเราให้แปดทับสิบเลยค่ะ ตัวนี้ คู่สีสวย ตัวต่อไปเลย Mask Rider Tycoon นะคะ จาก Mask Rider Geese นะคะ อันนี้หน้ากากแมวเหมียวเลยอะมันคือตัวอะไรอะ
ทานุกิ
อ่าโอเค ถ้าบอกว่าเป็นทานุกิก็คือถูก อันนี้ทำถูกทำถึงทำถูก แต่ว่าเขาจะมาออกแนวนี้เนาะสีเขียว สีน้ำเงิน สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย จะแบบตัวสีถ้าเป็นสีแดงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้พระเอกเนาะมันจะเป็นแบบสลับกันเงี้ย ตัวเนี้ยน่ารักอะมีความแบบน่ารัก ตัวพระเอกกับตัวเนี้ยคู่สี relate กัน ตัวเนี้ยให้แปดทับสิบน่ารักน่ารัก ดีทานุกิที่เป็นแบบทานุกิที่ถูกต้องโอเค Mask Rider Majes นะคะ จากเรื่อง Mask Rider Gotchard นั่นเองนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ย Majes ที่แบบมาจาก Majestic อะไรอย่างงี้ป้าแบบว่าจักรพรรดินีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเมื่อกี้หลังไมค์เขาก็ซิบมาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นผู้หญิง เป็นตัวแรกเลยที่ฉันว้าวมาก แล้วฉันรู้สึกว่าแบบสวยอะเลิศอะแล้วมันกินกันไม่ลงกับตัวพระเอกอะมันมีความแบบนี่แหละ ตีคู่กันมาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบมันมีความแบบผ้าคลุมไหล่ข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบชุดชุดอะคู่สีเหมือนชุดกันดั้มกันดั้มที่ถูกต้องเลยอะอันเนี้ย ตัวเนี้ยให้เก้าทับสิบเลย ชอบมากสวยเลิศซื้อดีไซน์เนี้ยคือใช่เลยชอบ ชอบค่ะ ตัวนี้ และตัวสุดท้ายนะคะก็คือ Mask Rider Valen นั่นเองนะคะ น่าจะมาจากวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ปะวาเลนนะไม่แน่ใจนะเออโอเค จากเรื่อง Mask Rider หิวข้าวนะคะ หรือว่า Mask Rider กาบุนั่นเองเออ คือจะบอกก่อนว่าชอบสีของกาบุ เออ ชอบสีกาบุเนาะ แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือตัดกับกาบุเลย แล้วดูออกเลยว่าเป็นช็อกโกแลต ทำไมไม่ชื่อ Mask Rider Choco หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันมันจะดูแบบแบบตลกไปอย่างงี้หรอ แต่ว่ามันแบบเออดูออกเลยว่าเป็นแบบช็อกโกแลตอะแต่ว่า เออ ก็เข้าใจเอาช็อกโกแลตมาทำเนาะ เราถ้าถ้าถ้าทำออกมาแล้วก็แบบนี้ก็ถือว่าแบบสวยนะ เออ เราว่าสวยนะ เราว่ามันมีความแบบ creativity ดีอะเออ มัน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 ดีอะมันดีอะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันทำได้มากกว่านี้แต่ก็ไม่ไม่ได้แย่ตัวนี้ให้แปดทับสิบค่ะ สวย สุดยอด
So nice.
เย้ แล้วก็ให้คะแนนครบแล้วนะคะ ทั้ง ยี่สิบหก ตัวละครสำหรับ Mask Rider พระรองนะคะ แล้วก็หนึ่งนางรองนั่นเองนะคะ ก็คือต้องบอกก่อนว่า โอ้ มีหลายตัวที่รู้สึกว่า ว้าว แต่ก็มีหลายตัวที่รู้สึกว่าแบบว่า เลือกที่รักมักที่ชัง ฉันลูกรักเธอลูกชังอะไรแบบเนี้ย แบบว่าแต่ละคนก็จะมีความเห็นที่แตกต่างกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นความคิดเห็นของกายคนเดียวนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ถูกใจใครนะคะ ก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ ทุกคน คอมเมนต์ไหนที่แบบว่าติว่าเออไม่ดีตรงไหนคลิปหน้าปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย เราจะขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มากๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Mask Rider Exhibition นะคะ นานๆทีเราจะมี Exhibition ของ Mask Rider มาเนาะ เรามาถึงไทยแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นนะคะห้ามพลาด ก็ใกล้จะหมดเขตของงานแล้วเนาะ คลิปนี้เราไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะคะ แต่ว่าอยากจะแนะนำให้กับแฟนคลับนะคะ ทุกคนที่รัก Mask Rider เนาะ อย่าลืมนะว่านานๆทีเขาแบบมาจัดที่ไทยอย่างเงี้ย ปกติต้องบินไปดูถึงญี่ปุ่นเนาะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะคะ คลิปนี้นะคะก็คือขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ คลิปนี้เราก็ตั้งใจทำมานะคะ เพื่อที่อยากจะแชร์ความคิดเห็นของเรานะคะ กับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่รัก Mask Rider เหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ ต้องกดกระดิ่งด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่กดกระดิ่งเนี่ยอาจจะคลิปใหม่ขึ้นมาแล้วก็ไม่เห็นไม่ได้แจ้งเตือนนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนถือว่า SKY ขอนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย